でも気持ちを伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうんだろうな。青い
Hello nice people, kembali lagi bersama saya, Febri Hands.
君の君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming が忘れないで。
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็มาพบกันในวิชาศิลปะกับคุณครูลำ นางสาวชลัมพรแรงเขตกิจ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับนาฏศิลป์เรื่องการจีบค่ะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเข้าเนื้อหากันเลยดีกว่าค่ะ การจีบคือการหงายมือออกมาข้างหน้า แล้วเอานิ้วหัวแม่มือมาจรดข้อแรกของนิ้วชี้ นิ้วทั้งสองเหยียดตึง ส่วนนิ้วทั้งสามที่เหลือให้เหยียดตึงแล้วกรีดออกเป็นรูปพัด การจีบมือจะต้องหักเข้าหาข้อมือ และเข้าหาลำแขนให้มากที่สุดค่ะ เราไปดูลักษณะการจีบกันดีกว่านะคะ ไปกันเลยค่ะ จีบหงายเป็นการจีบโดยหงายท้องแขนและฝ่ามือขึ้น ให้ปลายนิ้วชี้ขึ้นด้านบน และหักข้อมือเข้าหาลำแขน และนี่คือลักษณะการจีบหงายนะคะ เด็กๆลองทำตามดูได้เลยนะคะ พร้อมแล้ว เริ่มเลยค่ะ ขอขอบคุณวิดีโอสื่อการสอนช่องสิริชาแนลจากแอปพลิเคชัน YouTube ค่ะ เด็กๆลองดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ
Hello nice people,
การจีบลักษณะที่สอง จีบคว่ำ จีบคว่ำเป็นการจีบโดยการคว่ำท้องแขนและฝ่ามือลง ให้ปลายนิ้วชี้ลงด้านล่าง และหักข้อมือเข้าหาลำแขน และนี่คือลักษณะของการจีบคว่ำนะคะ เด็กๆลองทำตามดูได้เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มเลยค่ะ ขอขอบคุณวิดีโอสื่อการสอนช่องสิริชาแนลจากแอปพลิเคชัน YouTube ค่ะ เด็กๆลองดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ การจีบลักษณะที่สาม จีบส่งหลัง เป็นการจีบโดยการเหยียดแขนให้ตึง ส่งแขนไปด้านหลังของลำตัว แล้วพลิกลำแขนส่วนล่างหงายขึ้น ให้ปลายนิ้วที่จีบชี้ขึ้นด้านบน และหักข้อมือเข้าหาลำแขน เด็กๆลองทำตามพี่ๆดูนะคะ พร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ ขอขอบคุณวิดีโอสื่อการสอนช่องสิริชาแนลจากแอปพลิเคชัน YouTube ค่ะ เด็กๆลองดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ
充実するのもっと噂の Dreaming が忘
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการจีบทั้งสามแบบคือ หนึ่ง จีบหงาย สอง จีบคว่ำ และ สาม จีบส่งหลังค่ะสำหรับวันนี้คุณครูลำก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เด็กๆอย่าลืมใส่แมสแล้วก็ล้างมือด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ
Hello nice people, kembali lagi bersama saya, Febri Hands.
แบบฝึกท้ายคลิป ให้นักเรียนถ่ายรูปการจีบหงายและจีบคว่ำส่งครู อย่างละหนึ่งภาพค่ะ ภาพละห้าคะแนน ถ่ายสองภาพรวมเป็นสิบคะแนนค่ะ